รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice ที วี ร่วมกับ Jenny Food เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ อโรคา Life ค่ะ รายการวาไรตี้เพื่อคนรักสุขภาพนะคะ อยู่กับลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น อย่าทำงานหนักเกินไปนะคะ เพราะว่าสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดค่ะ ช่วงต่างๆของรายการของเรานะคะว่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงจากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ มาเรียนรู้กันนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตยังไง และเขามีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตของตัวเอง สุขภาพนั้นกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ และช่วงท้ายของรายการนะคะ ไปพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันบ้างค่ะ จะมาให้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็แนวทางการป้องกันการรักษาโรคต่างๆ ที่ถูกต้อง แล้วก็มาตอบปัญหาสุขภาพของคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยค่ะ ตอนนี้มาเริ่มช่วงแรกของรายการกันดีกว่านะคะนั่นก็คือช่วงเคล็ดลับสุขภาพค่ะ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพวันนี้ค่ะลิซ่ามีเมนูอร่อยๆแล้วก็ได้สุขภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ขอเอาใจคุณสาวๆค่ะ ที่อยากจะควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ได้ประโยชน์อื่นๆอีกมากมายในด้านสุขภาพค่ะ กับเมนูที่ชื่อว่ายำคะน้ากุ้งสดค่ะ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพวันนี้ค่ะลิซ่ามีเมนูดีๆมาฝากกันค่ะ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพจานนี้เหมาะกับการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นั่นก็คือยำคะน้ากุ้งสด พูดชื่อแล้วก็รู้สึกเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าอาหารจานนี้จะช่วยในเรื่องไหนบ้างค่ะ กุ้ง หลายคนอาจจะคิดว่ากุ้งนั้นมีคอเลสเตอรอลที่สูงนะคะ แต่จริงๆแล้วคอเลสเตอรอลที่พบในกุ้งนั้นเป็นคอเลสเตอรอลชนิดดีค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ และกุ้งยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุ โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต ซึ่งช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สดชื่น กระปรี้กระเปร่า และแคลเซียมที่อยู่ในเปลือกกุ้ง ยังสามารถช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ มะเขือเทศ ช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระตุ้นน้ำย่อย ช่วยย่อยอาหาร และยังช่วยการระบายการขับถ่ายให้สะดวกขึ้นอีกด้วยค่ะ หอมแดง สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ลดไขมันในเส้นเลือดที่เป็นสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ สามารถป้องกันการติดเชื้อและช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้ค่ะ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้ว ยังลดความเสี่ยงต่อภาวะผื่นผิวหนังอักเสบ และความผิดปกติของแบคทีเรียในลำไส้ได้ค่ะ พริกขี้หนู ช่วยลดปริมาณของคอเลสเตอรอล สารแคปไซซินในพริกจะช่วยป้องกันไม่ให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แต่ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้มีการสร้างคอเลสเตอรอลชนิดดีมากขึ้นค่ะ ทำให้ปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดไม่สูงจนเกินไปนั่นเองค่ะ คะน้า มีสารต้านอนุมูลอิสระคือวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา ต้านทานการติดเชื้อ มีโฟเลตและธาตุเหล็กสูง ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ
เป็นเมนูที่ได้ประโยชน์จริงๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ การระบายก็ช่วยได้ดีนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอล ต้านสารอนุมูลอิสระอีกด้วยแหมลองไปทำทานที่บ้านกันดูนะคะสำหรับยำคะน้ากุ้งสดรับรองว่าอร่อยและก็มีประโยชน์แน่นอนค่ะส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามการแชร์ปัญหาสุขภาพนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอะไรต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ช่วงกุญแจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์วันนี้ผมมีความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ในการบำบัดสุขภาพร่างกายและจิตใจมาฝากครับ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังคำถามจากท่านผู้ชมกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเอนไซม์กันบ้าง
พี่ชายผมนะครับเป็นคนที่ดื่มจัดมากเลยครับผมแล้วหลังๆเนี่ยก็เวลาเขาไม่สบายเนี่ยครับผมก็จะมีอาการแบบว่าคลื่นไส้อาเจียนนะครับและหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าผิวของพี่เขาเนี่ยจะออกสีเหลืองๆไปด้วยอยากจะทราบว่าเอนไซม์เนี่ยพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
เอนไซม์สามารถช่วยได้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคตับอักเสบกันก่อนนะครับ โรคตับอักเสบเป็นภาวะที่มีการอักเสบ เกิดการทำลายของเซลล์ตับ การอักเสบจะทำให้ตับบวม และทำให้มีอาการอ่อนเพลียจากการทำงานผิดปกติของตับ หากการอักเสบเกิดขึ้นเป็นเวลานาน จะทำให้ตับถูกทำลายมาก และถูกแทนที่ด้วยพังผืด ทำให้ตับมีแผลเป็น และมีลักษณะแข็งเป็นตุ่มๆ สามารถพบผู้ป่วยโรคนี้ได้ทุกเพศทุกวัยปัจจุบันพบว่าส่วนใหญ่ติดเชื้อจากไวรัส รองลงมาเกิดจากพิษสุรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อโปรโตซัว เลปโตสไปโรซีส พยาธิ และได้รับสารเคมี อาการของโรคตับอักเสบเฉียบพลันแบ่งได้เป็นสามระยะดังนี้ครับ ระยะแรกเป็นระยะอาการนำ จะมีอาการอ่อนเพลีย มีไข้ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ปวดกล้ามเนื้อ บางรายมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เบื่ออาหาร อาจปวดท้องบริเวณชายโครงขวา มีอาการท้องเสียปัสสาวะสีเหลืองเข้มผิดปกติ จะเป็นอยู่นาน สี่ถึงห้า วัน จนถึง สอง สัปดาห์เลยนะครับ ระยะที่สองคือ ระยะอาการเหลืองหรือดีซ่าน ผู้ป่วยมีอาการตาเหลือง ตัวเหลือง อาการทั่วไปดีขึ้น แต่ยังคงอ่อนเพลียเหมือนเดิม และอาจมีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วย ผู้ป่วยตับอักเสบจากไวรัสพบว่ามีอาการดีซ่านเพียงครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่า ระยะสุดท้ายเป็นระยะฟื้นตัว อาจยังคงอ่อนเพลียอยู่ อาการข้างต้นจะหายไป หายเหลือง โดยทั่วไประยะเวลาของการป่วยนานประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ หรืออาจจะนานถึง สิบสอง สัปดาห์เลยนะครับ แล้วเอนไซม์จะช่วยได้อย่างไร เอนไซม์จะช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ซึ่งเอนไซม์ที่สามารถช่วยได้ก็คือ เอนไซม์ในกลุ่มไลเปส และเอนไซม์ในกลุ่มอะมิเลส ซึ่งเอนไซม์ในกลุ่มไลเปสจะช่วยให้ตับทำงานได้เป็นปกติ สามารถสังเคราะห์และกรองสารบิลิรูบินออกจากร่างกาย ช่วยลดอาการตัวเหลือง กลุ่มอะมิเลสจะช่วยลดการอักเสบของตับ และช่วยฟื้นฟูให้ตับกลับมาทำงานได้เป็นปกติ ที่สำคัญทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นด้วยนะครับ ทุกคำถามที่คุณสงสัยให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ อโรคา Life ค่ะ ช่วงนี้นะคะมาพบกับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณศรีค่ะ เธอป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ เธอจะมีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงเรื่องจริงเปิดใจ
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอเชียงดาวค่ะ เพื่อมาพบกับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับสุขภาพ และวันนี้ผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือคุณศรีอายุ หกสิบหก ปีค่ะ ไปชมเรื่องราวของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ศรีค่ะ
แม่สีเนาะแม่สีแม่สีอายุเท่าไหร่ละคะ
ค่ะ อายุหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกแล้วทำอาชีพอะไรมาก่อนหน้านี้คะ
ค้าขายค่ะ
คะค่ะ
ค่ะ
แม่สีไม่สบายอาการเราจะเป็นยังไงคะ
มันจะเป็นหายใจหายใจไม่ค่อยออกบางครั้งก็หายใจโล่งไปเลยแล้วก็มีน้ำมูกน้ำไหลน้ำลายน้ำตาไหลหมดค่ะ
อืมมีหายใจไม่ออกน้ำมูกน้ำตาไหลหมดเลยแล้วก็มีอย่างอื่นไหมคะผื่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ค่ะ ค่ะค่ะไอไอจามจาม มีไอค่ะผื่นไม่ค่อยมีค่ะมันเป็นไอมากกว่าจะไอไอตลอดเลย
อืมไอตลอดเลย
ไอตลอดค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอ
หมอว่าเป็นภูมิแพ้
มานานหรือยังคะ
เป็นนานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีเป็นภูมิแพ้อะไรคะคุณแม่
ค่ะ ภูมิแพ้หมอว่าแพ้ไปทุกอย่างแพ้ฝุ่นแพ้อากาศอ่ะ
แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
ค่ะค่ะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาคุณศรีต้องเผชิญกับโรคภูมิแพ้มาโดยตลอด คุณศรีจึงไปพบคุณหมอ และผลการตรวจก็ออกมา พบว่าคุณศรีนั้นเป็นโรคภูมิแพ้ อาการของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอให้เราดูแลตัวเองยังไงอะคะ
หมอว่าเป็นภูมิแพ้หากว่ารักษานี่รักษายากมันจะไม่หายเขาบอกอย่างนี้ค่ะเพราะมันเป็นภูมิแพ้รักษายากจะไม่หายไม่มีอะไรรักษานอกจากว่า หลีกเลี่ยงของที่เราจะแพ้เขาบอกอย่างนี้
อื มแล้วให้มียาทาน ไหมคะ
มียาทานแต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีอะค่ะ
อืมแก้แพ้เป็นแก้แพ้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ มัน มันเป็นมันมันเป็นเพราะว่าทานไปแล้วมันก็ช่วยระยะเดียวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับเป็นอีก
ช่วงฤทธิ์ยาออกฤทธิ์
ค่ะลูกดินอ่าใช่ค่ะ
โรคที่คุณศรีเป็นอยู่นั้นสร้างความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอมากค่ะ เธอไม่สามารถทำงานหนักๆได้ การทานอาหารก็เสี่ยงต่อการแพ้ พออากาศเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดอาการต่างๆกำเริบขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นอาการหายใจติดขัด มีน้ำมูกไหล ไอ จนกระทั่งคุณศรีหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ทานแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ เช่นพืชผักผลไม้ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำจิตใจให้สงบ ไม่เครียด ปัจจุบันอาการของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
แล้วอาการภูมิแพ้คุณแม่เป็นยังไงบ้างอะตอนเนี้ย
ก็ดีขึ้นน่ะดีเลยนะคะค่ะไม่ค่อยเป็นน่ะค่ะ
ยังจามยังน้ำมูกยังอะไรอยู่ไหมคะ
พูดถึงก็มีนิดหน่อยไม่เป็นไรธรรมดาของอากาศเนาะอากาศมันเย็นนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ค่ะเปรียบเทียบกัน
เปรียบเทียบกัน
สภาพจิตใจตอนโน้นกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ดีมากค่ะค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนที่เป็นห่อเหี่ยว
ตอนนั้นพะวงอะค่ะ เป็นตลอดเลยมันหายก็ไม่หายอะพูดเนี่ยไปตลอดเลยไม่รู้จะเอาอะไรมารักษาเนี่ยหมอว่ารักษาไม่หาย
อืมแล้วกับตอนนี้จิตใจคุณแม่
ดีขึ้นค่ะดีมากเลยค่ะแจ่มใสสดชื่นตลอด
สดชื่นตลอดเลย
แข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตปกติของเรา
ทำอะไรปกติค่ะทำงานได้หมดเลย
ตื่นมาเราสดชื่นสดใสอะไรไหม
ทำเยอะ ค่ะค่ะทำงานทั้งวันก็ไม่เหนื่อย
อืม
ดีอ่ะเพราะแม่ทำทุกวันอยู่แล้วคนเดียวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านทั้งบ้านแม่ทำเองหมดอ่ะ
ค่ะ แล้วมีใครทักแม่บ้างไหม
ทักค่ะว่าทำเขาว่าทำไมทำไมไม่แก่เขาว่าอย่างนี้นะอายุจัง
สาวขึ้นสดใสขึ้น
หน้าก็เหมือนเดิมเขาว่าอย่างนี้ไม่เปลี่ยนเงี้ย
อืมแต่ก่อนโทรมกว่านี้ป่ะคะ
ตอนนี้มัน
หรือว่าประมาณนี้ตลอด
พูดถึงมันพูดถึงมันจะ ผิวพรรณมันจะไม่ค่อยดีค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
ก็คือเหมือนเรารู้สึกตัวเราว่าผิวพรรณเราดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะค่ะ รู้สึกค่ะกินเนี่ย
ออกกำลังกายอะไรไหมแม่
เอานิดหน่อยค่ะ
ออกนิดหน่อยออกประมาณประเภทไหนคะ
เอาประเภทบางครั้งตอนเช้ามาก็ยกแข้งยกขาออกกำลังอย่างนี้นิดหน่อยค่ะเดินนั่นเดินนี่ค่ะ
อืม แต่ก็คือเราก็เน้นเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะคุมอาหารไว้อยู่ค่ะไม่กิน
คุมอาหารออกกำลังกายแล้วทำจิตใจสบายไหม
ค่ะไม่กิน ไม่กินพวกไขมันจะไม่กินค่ะค่ะค่ะไม่คิดอะไรค่ะ
ไม่คิดอะไรปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็เลยดูเหมือนดันผลักดันให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ เออให้มันดีขึ้นค่ะแล้วไม่เครียดด้วยแม่คนไม่เครียดอยู่แล้ว
อืมดูแม่ก็เป็นคนสดใสนะไม่เครียดหรอก
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้คุณแม่ร่างกายดีขึ้นแล้ว อยากให้คุณแม่ฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าอยากจะร่างกายดีขึ้นแบบคุณแม่ทำยังไง
ค่ะ เราขอให้รักษาคุณภาพนะคะ เพราะว่าทุกอย่างโรคทุกอย่างนี้รักษาได้ ยกเว้นจำพวกไขมันจำพวกแป้งจำพวกอะไรที่มันเป็นมีที่มีอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายผลไม้จำพวกนี้จะดีกว่าเยอะหลีกเลี่ยงจำพวกเนื้อจำพวกอะไรนะคะทำจิตใจให้สดใสตลอดไม่ต้องคิดมาก ทำอะไรให้เอาธรรมะอะไรมาข่มก็ได้อยู่ในศีลในธรรมจะดีทุกอย่างค่ะ
ทางรายการขอแสดงความยินดีกับคุณศรีมากๆนะคะ ที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ ขอให้เอาใจใส่สุขภาพและเลือกบริโภคสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ เพียงเท่านี้เชื่อได้ว่าเราก็จะสามารถกลับมามีสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ทางรายการอโรคาไลฟ์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณศรีด้วยนะคะ ขอให้หายจากอาการป่วยด้วยโรคภูมิแพ้เร็วๆนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่คนไทยตอนนี้มีแนวโน้มจะเป็นมากขึ้นก็คือโรคเบาหวาน ซึ่งโรคนี้นะคะจะเกิดขึ้นอย่างไรและมีวิธีในการดูแลตัวเองอย่างไรไม่ให้เป็นโรคนี้ต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครปฐมกับการแข่งขันเจนี่ฟู้ดคัพศึกลูกหนังฟุตบอลอาวุโส ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งนี้มีการจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนภาคกลางที่สนามกีฬาพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเพื่อคัดตัวแทนเข้าชิงชนะเลิศสนามสุดท้ายที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครสำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือกโซนภาคกลางได้แบ่งเป็นสองสายโดยสาย เอ ประกอบด้วยทีมจังหวัดนครปฐม จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสมุทรสาคร สาย บี ประกอบไปด้วยทีมจังหวัดราชบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดสมุทรสงคราม รวมทั้งหมด แปด ทีม การแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดเข้มข้น นักกีฬาของเราก็ดูแข็งแรงมากเลยนะครับ บรรยากาศภายในงานดำเนินไปอย่างคึกคักสนุกสนาน นอกจากนั้นยังมีการจัดบูธเพื่อให้นักกีฬาได้ทดลองดื่มเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดเพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับนักกีฬา การแข่งขันได้ดำเนินมาถึงรอบชนะเลิศ เป็นการพบกันของทีมตัวแทนจากสมุทรสงครามปะทะตัวแทนจากลพบุรี หมดเวลาเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกโทษ ผลปรากฏว่าทีมจากตัวแทนสมุทรสงครามเป็นฝ่ายชนะ ได้เป็นตัวแทนของโซนภาคกลางในการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสนามกีฬาพระราชวังสนามจันทร์ผู้ที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้ที่สำคัญต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดที่เป็นผู้สนับสนุนหลักกิจกรรมดีๆครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่สามสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราเจนี่ฟู้ด อินโดมี่มีโกเร็ง กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของรายการอโรคาไลฟ์มาพูดคุยกับคุณหมอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เป็นเรื่องของโรคเบาหวานค่ะขอต้อนรับดรนายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลนะคะที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งโรคนะคะที่คนเป็นกันเยอะมากเลยโรคเบาหวานจริงๆแล้วมันคืออะไรคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ เอ่อโรคเบาหวานนะครับชื่อมันก็บอกครับเกี่ยวกับน้ำตาล
ค่ะ
อ่าก็คือถ้าน้ำตาลสูงเกินไปมันก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเกิดโรค
ค่ะ
เอาเรื่องสถิติคุณลิซ่าพูดถูกมากครับ
ค่ะ
เป็นโรคที่ต่อไปเนี่ยจะมีความรุนแรงมากขึ้น
โอ้ค่ะ
ในหลายประเทศนะครับผมที่อย่างคนไข้ผมมาจากตะวันออกกลางเนี่ย พบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของประชากรเขาเป็นเบาหวาน
โอ้
ในอเมริกาเองเนี่ยอยู่ระหว่าง
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเราเนี่ยนะครับ
เท่าไหร่คะ
เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้ย
เพราะฉะนั้นขั้นต่ำสุดเนี่ยเราจะมีคนไทยเป็นเบาหวานไม่ต่ำกว่า
น่าเป็นห่วงนะคะ
ห้า ล้านคน คราวนี้โรคนี้มีความสัมพันธ์กับกรรมพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความเสี่ยงในเบาหวานในครอบครัวนะครับให้ระวังนิดนึง จะต้องระวังมากมากขึ้นเรื่อยๆเวลาที่อายุมากขึ้น
ค่ะ
คราวนี้เบาหวานเนี่ยนะครับจะมีสองชนิด ชนิดที่หนึ่งเนี่ยมักจะเกิดในเด็ก
ค่ะ
จะหมายถึงภาวะที่ อินซูลิน ไม่ทำงาน
ค่ะ
คราวนี้อินซูลินคืออะไร
คืออะไรคะคุณหมอ
คือฮอร์โมนที่ควบคุมน้ำตาล มันสร้างมาจากต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าตับอ่อน
ค่ะ
ตับอ่อนอยู่ตรงไหนก็เป็นสีเหลืองๆอยู่ตามเยื่อบุลำไส้อะครับ
ค่ะ
คราวนี้ตับอ่อนเนี่ยมันจะปลดปล่อยฮอร์โมนอินซูลินเข้าสู่ร่างกายเพื่อทำให้น้ำตาลสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอินซูลินทำงานน้อยไป หรือไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แทนที่น้ำตาลจะเข้าสู่เซลล์ไปใช้เป็นพลังงาน กลับอยู่ในกระแสเลือด
อ๋อ
คุณลิซ่าให้นึกถึง
น้ำตาลในกระแสเลือด
เอาอะไรเดียเอามะม่วงดองแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> เราดองมะม่วงนานๆเข้าไปไงครับแข็งแกร่ง
แข็ง
เพราะฉะนั้นอวัยวะทั่วร่างกายต่อไปเนี่ยก็จะเสื่อมถ้าเราปล่อยให้น้ำตาลมากเกินไป
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นหลอดเลือดก็จะแข็งแกร่ง คนไทยเป็นไตวายเยอะจากเบาหวานนี่แหละครับ
ค่ะ อืม
และนอกนอกจากนี้เองเนี่ยบางครั้งก็มีปัญหาต่อสายตา
ค่ะ
ทำให้เป็นต้อกระจกต้อหินกับประสาทตาเสื่อม
ที่บอก เบาหวานขึ้นตาอย่างนั้นเปล่าคะ
เบาหวานขึ้นตาเป็นต้นพันโรคนี้จะถือได้ว่า เริ่มจากน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
สามารถทำลายสุขภาพทั่วร่างกายได้
ค่ะ
มีคนที่ถูกตัดขามากที่สุดก็เป็นแผลเบาหวานอีกเช่นกัน
อืม
เพราะมันหายากไม่รู้จะหายสักที
เพราะอะไรคุณหมอมันถึงทำให้แผลหายยากคะ
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่น่าน่าสนใจ
ค่ะ
น้ำตาลถ้าสูงเกินไปนะครับข้อแรกเลย มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเรา ทำงานไม่ได้ปกติ
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นแผลก็หายยากเพราะว่าเชื้อโรคเราฆ่ามันไม่ได้
เพราะน้ำตาลมันเยอะไปเนี่ยเหรอคะ
กับ ใช่ครับ กับอีกด้านหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวน้ำตาลเนี่ย มันไปทำให้หลอดเลือดตีบระยะยาว
ค่ะ
เพราะนั้นเลือดก็ไปเลี้ยงแขนขาไม่ไม่ไหวโดยเฉพาะที่เท้าเนี่ยมันก็เลยปรากฏว่าเป็นแผลเรื้อรังที่หายากมาก
อืม ค่ะ ก็เลยต้องตัดอวัยวะ
อ่าคราวนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมกลับไปทีว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจากการที่อินซูลินไม่ทำงาน
อินซูลินค่ะ
มักจะเกิดในเด็กสำหรับผู้ปกครองนะครับเนื่องจากมักจะเกิดในเด็ก มันควบคุมลำบากมากเพราะฉะนั้นอย่ารักษาตัวเอง ให้ปรึกษากุมารแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะเด็กในที่นี้คือเด็กแค่ไหนคะคุณหมอเด็กแบบเด็กเล็กเด็ก
อันนี้สำคัญมาก ที่เป็นเบาหวาน โอ้ส่วนใหญ่อาจจะเกิดในเด็กเล็กกับเข้าสู่วัยรุ่น
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้อย่าไปรักษาตัวเองนะครับเพราะว่าเป็นในเด็กเนี่ยมักจะมีการรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำว่าจะต้องมาปรึกษาทางโทรศัพท์
ท่าน
เป็นอย่างเงี้ยต้องปรึกษาคุณหมอ
ไปหาหมอดีกว่าถ้าเกิดในเด็กเล็กคุณหมอถามอีกสักนิดนึงคะมันเกิดจากอะไรนอกจากกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะด้วยการพฤติกรรมการกินหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ครับยังส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปัญหาที่ว่าบางครั้งก็อาจจะเกิดไวรัสบางชนิดมันไปทำลายตับอ่อนตั้งแต่แรก
อ๋อเกิดจากไวรัสด้วย อืม
หรือบางครั้งก็เป็นความพิการตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าโรคที่เกิดในเด็กเนี่ยมักจะร้ายแรง
เราจะสังเกตไงคุณหมอว่าเอ๊ะลูกเราอุ้ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยค่ะ
ชัดเจนเลยครับบางครั้งเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยหรือว่า
ค่ะ
เวลาเด็กฉี่มาเนี่ยอาจจะมีมด
อ่ามาเป็นกองทัพเลย
ตามมาหรือว่าเด็กก็จะมีอาการอ่อนเพลียผิดปกติสังเกตไม่ยากครับ
ค่ะ
ชนิดที่สองเนี่ยตับอ่อนยังทำงานปกติ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปตรวจพบเนี่ยครับเพราะว่าอินซูลินที่หลั่งออกมาเนี่ยจะมากกว่าคนทั่วไปที่ซ้ำแต่ว่ามันหลั่งมาแล้วมันไม่ทำงาน
อืม ค่ะ
เพราะกลไกในเซลล์ของร่างกายคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยครับดื้อต่ออินซูลิน เพราะนั้นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือต้องทำให้อินซูลิน สามารถตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิม
สามารถทำงานได้
มากกว่าที่จะให้ยาไปกระตุ้นการสร้างอินซูลิน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเท่านั้นที่เราดูแลได้เป็นอย่างดี ด้วยยาด้วยคำแนะนำต่างๆ
ค่ะ
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือถึงให้ยาให้อะไรแล้วก็ยังดูแลไม่ได้เลย
โอ้ทำไมอะคะคุณหมอ
เพราะว่ามันเกิดจากปากคนไข้เป็นหลัก
โอ
เพราะฉะนั้น
้
พ วก
you are what you eat นะคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอย่าหวังให้คุณหมอไปรักษาโดย
ค่ะ
ท่านรับประทานตามใจชอบไม่ได้ครับ ต้องควบคุมอาหารเป็นหลัก
ต้องงดอะไรบ้างคุณหมอคนเบาหวาน
พวกน้ำตาลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
อืม
ถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยน้ำตาลพวกแป้งขนมหวานพยายามจะหลีกเลี่ยง
เบเกอรี่ต่าง
ครับ แล้วก็พวกข้าวกล้องโฮลวีตเนี่ยยังพอไหว
ๆค่ะ
เพราะมันมีกากใยอาหารที่เรียกว่าไฟเบอร์
ค่ะ
ทำให้น้ำตาลดูดซึมช้าๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ คุณลิซ่าคงคุ้นเคยกับไขมันชื่อไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
ไขมันชื่อไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะมีปัญหาที่ทำให้อินซูลินไม่ทำงาน เพราะนั้นถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยก็จะทำให้คุมน้ำตาลลำบากเหมือนกัน
แล้วแหล่งที่มาของไขมันตัวนี้มาจากไหนคะคุณหมอ
สิ่งแรกเลยก็มาจากมันสัตว์ เช่นข้าวมันไก่
อ๋อ
หนังหมูแคบหมูนะครับ เพราะนั้นหลีกเลี่ยง
อาหารหลักประจำบ้านเลยค่ะนี่
แต่
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่ จะ อ้วนกับมีไขมันชนิดนี้มาก เพราะกินแป้งเกินไป
อืม
แป้งที่ใช้ไม่หมด มันจะสะสมเป็นไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
คราวนี้การตรวจวัดน้ำตาลเนี่ยนะครับ โดยปกติที่เป็นมาตรฐานเราจะแนะนำคนไข้ว่าให้อดอาหารสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ไปเจาะเลือด
ใบตรวจเลือด
อันนี้เขาเรียก fasting blood sugar อันนี้จะบ่งบอกถึงขั้นเปลี่ยนแปลงเฉพาะวันต่อวัน
ค่ะ
แต่ที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเขาเรียกว่าค่าน้ำตาลสะสม
อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี จะบอกค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาในระยะ สอง เดือนได้ดีกว่า
อืม
ค่านี้โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่เป็นเบาหวานควรจะต่ำกว่า ห้าจุดห้า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยครับ แล้วสูงกว่าเจ็ดเนี่ย มักจะมีความเสื่อมหรือภาวะแทรกซ้อนมากขึ้น ต้องเตือนท่านนะครับ ท่านที่เป็นเบาหวานเนี่ย ต้องตระหนักถึงภยันตรายที่ร้ายแรงของมัน เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็คือคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากในการควบคุมน้ำตาล
ค่ะ
ดีกว่ายาใดๆในโลก และโรคนี้เป็นโรคที่ร้ายแรง
ค่ะ
อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ เข้มแข็งคุมน้ำตาลให้ได้
อืมนะคะก็นี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกำพลนะคะเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่คนไทยมีแนวโน้มจะเป็นแบบเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
เรื่อยๆด้วยครับ
เรื่อยๆเลยก็ดูแลสุขภาพอย่างที่คุณหมอบอกนะคะหมั่นตรวจเช็คเรื่องของน้ำตาลในเลือดเพราะว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นโรคร้ายอื่นๆได้ที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวถึงแก่ชีวิตด้วยนะคะส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็สามารถส่งมาได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะมีคำถามที่ฝากคุณหมอมาแล้วด้วยนะคะอยากจะทราบว่าอาการปวดไส้ติ่งกับปวดแบบเป็นโรคกระเพาะเนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงคะคุณหมอ
โรคกระเพาะ ก็ต้องรู้จักว่ากระเพาะอาหารอยู่ตรงบริเวณลิ้นปี่
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่ร้ายแรงก็คือจะสัมพันธ์กับการมีกรดมาก เหมือนกับกรดมันไปกัดกระเพาะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะมีอาการปวดแสบโดยเฉพาะเวลากินอาหารคราวนี้ไส้ติ่งก็คือเป็นส่วนเกินที่ลำไส้ใหญ่อยู่ในบริเวณท้องน้อยด้านขวา
ค่ะ
ถ้าบังเอิญมีอะไรไปอุดกั้นมัน มันก็จะทำให้ไส้ติ่งเนี่ยมีการอักเสบตามมา เพราะฉะนั้นอาการไส้ติ่งอักเสบที่มีอาการปวดท้องน้อยด้านขวา
ค่ะ
อันนี้การรักษาไส้ติ่งต่างกับกระเพาะกระเพาะก็ต้องอาจใช้ยาลดกรดบ้าง
ค่ะ ลดกรดค่ะ
นะครับ หรือควบคุมอาหารอย่ากินเผ็ดจัด
ค่ะ
แต่ไส้ติ่งต้องพึ่งพาหมอผ่าตัด
โอ้ตัดไปได้เลยก็คืออาการปวดนี่ต่างกันแน่นอน
ครับ ครับ แน่นอนครับ
นะคะอ่ะกระจ่างแล้วนะคะเรื่องของการอาการปวดที่เกิดจากโรคกระเพาะแล้วก็ไส้ติ่งนี่คนละเรื่องกันเลยนะคะก็วันนี้ได้ข้อมูลดีๆจากคุณหมอต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะดรนายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลนะคะที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการ อโรคา Life แล้วนะคะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้ความรู้แล้วก็คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจากคุณหมอแล้วก็เรื่องราวต่างๆในรายการของเรานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยค่ะ เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ดและอินโดมีมีโกเรง พบกับลิซ่าและอโรคา Life ได้ใหม่ทางช่อง Voice ที วี ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ